อ๋อ
เดี๋ยวฝึกก่อนเด้อตา ฝึกจักสองสามมื้อก่อน
ฮะ
มาล็อก คุมบ่ได้ครับ มือมันคุมนิ้ว คุมปากนี่บ่ได้ กับเฮาเอาลมเข้าบ่
หัดแต่โดนแล้วบ่
โอ้ย ผมเป่ามาแต่เป็นหนุ่มพุ้นตั๊ว
อ๋อ
ผมเป็นกำกานี่ของบ่นี่ นอนอยู่ท่งกับแม่นมันนั่น
อ๋อ
เฮ็ดร้องเพลงได้ คือเป่าได้จังซี่เด้ ผมโน้ตผมบ่ค่อยเข้าใจ
ซุ่มหาเลย
ซุ่มหาเลย ยกนิ้วหาเอา
บ่ได้เป่าโดนปานใดแล้วนี่
โอ้ย มาหลายปีแล้วตั๊ว ตั้งแต่มาเอาเมียนี่ก็หลายปีแล้ว ก็บ่ค่อยได้เป่า ไปเป่าให้หลานฟังอยู่ เพราะปานนั้นล่ะ หลานว่า โอ้ย บ่คือ
นี่ประมาณจักปีแล้วจั่งได้จับนี่
3 ปีแล้วครับ
เฮ้ย บ่แม่น
ประมาณ 5-6 ปีแล้ว ช่วงนั้นก็จับอยู่ แต่ว่าก็จับมาคิดว่าอยากเป่าก็เป่าไป ถืกแน่บ่ถืกแน่ คุมบ่ถืก เป่าไปประมาณมันบ่คือก็เลยเซา ส่วนมากเวลามันอยากไปกับเวียกกับงานหลาย กลับมาก็เมื่อย ก็สิมาเป่าเนี่ย มันก็คือจั่งอารมณ์บ่ให้นะครับ อารมณ์มันบ่ค่อยได้
สภาพแวดล้อมบ่ได้
แวดล้อมบ่ได้ คันสิเป่าก็ย้าน
<laughs>
ผู้นี้ได้ยิน
แม่น
มันมีอารมณ์ไปเป่าอยู่ท่ง ตั้งใจดีๆ แล้วก็เป่าเสียง บ่ได้พะวงนำผู้
บ่ต้องกังวลไผ
มันก็คือสิไปได้อยู่
แม่น
บ่เกิน บ่สายเกินสิเรียน
โอ้ย มันเรื่องหมู่นี้มัน คันมันอยู่ในใจเฮาแล้วนี่ มันบ่ยากเด้อ กดหา ซุ่มหา ไล่หาอยู่ซั่นนั่นแหละล่ะ มันก็ได้คือเก่า
พลังลมปราณก็จะอ่อน เอื้อนบ่ทัน ผมเฮ็ดอันนี้บ่เป็นน่ะ ตรงที่เขาเก็บลมน่ะ เป่าเขาเก็บลมน่ะ ผมเฮ็ดตรงนี้บ่ได้
เขาเรียกว่าระบายลม
เออ ระบายลม
ระบายลม
เอาลมไปเก็บแล้วระบายออกมาได้ไปแบบใดนี่
โอ้
ก็มีคนบอกผมอยู่ ตาเชิด ตาเชิดลูกกันแม่หยังหมู่หนึ่ง ตาเชิด
แม่ใหญ่เลิศ
แม่ใหญ่เลิศ ไอ้ที่เฮ็ดจังซี่จังซี่แม่ ลาวบอกผมอยู่เทื่อหนึ่งตาหลายปีแล้วล่ะ ก็พยายามนี่อยู่
ยากตัวระบายลม
เฮ็ดบ่ได้ มีแต่เป่าแบบเป่าเอาเลยหมดลมก็จั่งมา
แม่น
เอานั่นนะ
คันระบายลมได้มันก็ มันบ่ขาด
แม่น มันบ่ขาด
มันบ่ขาด ลมมันบ่ขาด
แล้วก็บอกว่าเป่า เป่าไปเรื่อยๆ นี่ เราเอาลมเข้ามานี่ เป่าไปซื่อๆ นี่ล่ะ เฮ็ดแบบจั่งใดผมบ่เข้าใจ
เขามีวิธีฝึกอยู่ ต้องเป่าอันนั้นกัน
ให้มันได้เป็น 30 นาที 10 นาทีอะ เป่า แล้วเขาเอาลมเข้าวิธีใด ออกวิธีใดตอนนั้นน่ะ ผมบ่เฮ็ดบ่ทันเป็น
เอิ้นว่าระบายลม เป่าม่วนโลด คันเฮ็ดได้ โอ้ย ส่ำนี้ก็ดีแล้วนี่ บ่หาแต่ถึงขั้นระบายลมดอก อันนี้มาแต่ในใจ ทำนองอยู่ในใจ
ทำนองอยู่ในใจ
นั่นแหละ คันได้ทำนองมัน
คือว่าเฮาได้เนื้อเพลงได้ทำนอง แม่น ก็นำเอาเลย
แม่น ไล่หา ยกหา
บาดนี้เดี๋ยวนี้อะ นิ้วมันบ่ให้ ยกไปยกมา มันฟิว มันจะเป็นเสียงเพี้ยนเสียงฟาวไป
เอา ฝากฮอดผู้มักดนตรีกันน่ะ
ก็ฝากฮอดผู้มักดนตรีนะครับ มีดนตรีในหัวใจ 30 ปี 40 ปี โง่มากก็บ่สาย ถ้ามีใจจิตใจสิมัก นี่ถิ่มในวงการนี่นี่มาหลายปีแล้ว ก็บ่แม่นถิ่มหรอกครับ ก็อยู่ในใจนั่นล่ะ จอบเบิ่ง จอบซ่อมเบิ่งอยู่ตลอดนั่นล่ะ คนมีดนตรีในหัวใจ จั่งใดมันก็ยังคาใจอยู่คือเก่าล่ะ บ่สามารถที่แยกออกจากกันได้ล่ะครับ
เฮ็ดใดสิเป็นวะเนี่ย
ก็พยายามไปเรื่อยแหละครับ พยายามไปเรื่อย มันก็มีช่วงของมันอยู่ดอก
อยากเป็น อยากเป็นต้องฝึก
อยากเป็นก็ต้องฝึก ฝึกนี่แหละครับ ฝึกแล้วก็ให้มีครูบาอาจารย์นำ หนึ่ง เฮามีพื้นฐานในการเป่าอยู่แล้ว แล้วก็มีครูบาอาจารย์มาเป็นผู้สอนผู้นี่ มันก็สิดีขึ้น ก็ที่แน่ๆ คือฐานเฮานั่นแหละ ฐานเฮาต้องมีใจรัก เป็นบ่เป็นก็จั่งว่ากันใหม่ แต่ว่าคนเฮานี่มันสิมีถนัดบ่คือกัน ความถนัดแต่ละคนบ่คือกัน เฮาถนัดใดเฮาเฮ็ดอันนั้น แล้วเฮ็ดแนวถนัดเฮาให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นเองครับ คำว่าเฒ่าว่าแก่มันบ่เป็นอุปสรรค นำไปจนกว่าว่าแข้วขูเป่าบ่ได้ คันแม่นเป่า ผู้มักเป่า ผู้มักร้องก็ร้องไป ผู้มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป มื้อนี้ว่าสิเอาขลุ่ยนี่ไปฝึก เอาไปฝึกเป่า
รื้อฟื้น
สานต่อที่เคยเป่ามาว่ามันสิโอเคบ่โอเคก็ได้ค่อยพยายามไป เวลาก็บ่ค่อยมี เวลาฝึกฝนก็เอาเวลาว่างๆ แหละครับ เวลาเฮาว่างๆ เวลาใดว่างก็ค่อยฝึกค่อยหัดไป เพื่อสืบสาน ขลุ่ยไทย ขลุ่ยไม้ไทยเฮานี่ล่ะ
อันนี้ถือว่าเอาไปทบทวน
ครับ ถือว่าเอาไปทบทวนเบิ่งว่ามันสิรื้อฟื้นขึ้นมาได้ส่ำใดครับ พอดีมาเห็นขลุ่ยนี่ก็อยากได้ไปฝึกรื้อฟื้นความเก่า ด้วยใจฮักนั่นแหละ ก็ขอบคุณอาจารย์ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ